สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช ร่วมกับสมาคมศิลปินแห่งประเทศไทย สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งต่อยอดศักยภาพ ทักษะการเขียนบทเยาวชนไทย จัดงานแถลงข่าวเปิดโครงการ K-Script Lab เพื่อยกระดับทักษะการเขียนบทและพัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทย ให้ก้าวสู่ระดับสากล โดยคุณอนนบตรึกตรอง ผู้อำนวยการส่วนวิเคราะห์และติดตามประเมินผล สาม สำนักงานกองทุนวิจัย และพัฒนาสำนักงาน กสทช เป็นประธานในพิธีค่ะ
ตัวนี้เป็นโครงการทุนประเภทที่หนึ่งนะครับประจำปี สองห้าหกเจ็ด ตัวประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็เป็น เป็น Open Grant ที่เปิดกว้างให้กับทาง ผู้ขอทุนสามารถเข้ามายื่นเรื่องที่ตัวเองอยากจะทำได้เลย แล้วทาง
สมาคมศิลปินแห่งประเทศไทย
สมาคมสมาคมศิลปินแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ได้มายื่นขอทุนโดยยื่นเนื้อหาเรื่องราวมา แล้วเราก็จะมีคณะทำงาน แล้วก็ผ่านถึงคณะกรรมการกองทุนและกสทช เห็นชอบอนุมัติ และลงนามในสัญญาให้กับสนับสนุนทุนให้กับทางสมาคมครับ เป็นส่วนหนึ่งในในพรบของเราครับ
ซึ่งที่ผ่านมามันมีโครงการ พัฒนานักเขียนบทอะไรเยอะแยะมากเลย
ครับ
อันนี้อยากให้ถามนิดนึงว่า เอ่อเพราะอะไรโครงการนี้แตกต่าง หรือมีจุดเด่นยังไง รบกวนคุณสุรินทร์
จริงๆแล้วการเขียนบทภาพยนตร์มีหลายครั้งที่จัดโดยหน่วยงานภาครัฐต่างๆ กระทรวงวัฒนธรรมก็ดี หรือว่าหน่วยงานใน ต่างประเทศ หลายๆแห่งก็ดีนะฮะแต่โครงนี้ที่โครงการนี้ที่แตกต่างเนี่ยเนื่องจากว่าเราไปเอาทีมของ Screenwriter Guild of Korea เขาเป็นคนดีไซน์โปรแกรมให้เราเองว่าการที่จะมาสอนว่าจะเขียนบทเขียนยังไงเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกแล้วมันก็ไม่ต้องเสียเวลาเพราะแต่ละคนเนี่ยเรียนรู้มาอยู่แล้ว คงจะเขียนเป็นบ้างแล้วแต่ความที่แตกต่างก็คือว่าเราลองมาเริ่มเอาไอเดียของคุณแล้วมาเล่าให้เราฟังซิหมายว่าทีมสอนนะแล้วเขาจะมีไอเดียอะไรในการแนะนำเรามุมมองแน่นอนต้องต่างกันเพราะเราของเราเนี่ยนักพัฒนาของเราอาจจะรู้ว่าตลาดเมืองไทยอาจจะเป็นหนังผีเยอะเพราะฉะนั้นเลยเขียนประเภท horror ไว้เยอะแต่ในมุมมองของในต่างประเทศถ้าเราบอกว่าจะไปสากลเนี่ย สมมติหนังออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะมี horror อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีหนังแอคชั่นแล้วมีหนังดราม่าที่เกาหลีมีความชำนาญจึงมีเอาผู้สอนเนี่ยในมีความชำนาญต่างๆกันเรื่องที่สองในโครงการนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเอานักเขียนบทมาคุยกับนักเขียนบทเราเอาโปรดิวเซอร์มาคุยกับนักเขียนบทเขาจะมองว่าโปรเจกต์นั้นๆเนี่ยมันมีมูลค่าทางการตลาดไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะเขียนหรือว่า spend time กับเงินที่ต้องใช้ resources มหาศาล คุณต้องมาดูก่อนว่าภาพยนตร์โปรเจกต์นั้นๆมีโอกาสทางการตลาดไหม นักเขียนอาจจะไม่รู้เพราะว่าเขาเขียนว่าไอเดียดี แต่โปรดิวเซอร์ย่อมรู้ เพราะว่าการลงทุนของหนังแต่ละเรื่องใช้เวลาและงบประมาณจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเขาต้องกลั่นกรองมาเยอะ แล้วเขาฟังมาเยอะ จึงทำให้โครงการนี้ต่างกันก็คือว่าเราเอาทีมสองชั้นของทีมเกาหลี ร่วมกับทีมงานของคนไทย มาดูก่อนว่าโปรเจกต์เนี้ยคุณน่าจะทำเงินไหม คุณน่าจะมีโอกาสทางการตลาดไหม และถ้าโครงการนั้นผ่านโปรดิวเซอร์เห็นว่าดีนะ คุณค่อยไปเจอนักเขียนบท ค่อยไปพัฒนากันอีกทีนึง
แสดงเหมือนปัจจุบันนี้วิกฤต นักเมืองไทยนักเขียนบทก็มีน้อย ค่อนข้าง
ผมว่านักเขียนบทรุ่นใหม่ไม่น้อยนะ
ขาดแคลน
แต่ผลงานที่จะออกมามันอาจจะไม่เยอะหรือไม่เป็นวงกว้าง อย่างสมมติว่ามีพี่โขมทำหนังปีละสองสามเรื่องเนอะต้องถามพี่โขมว่าพี่โขมใช้นักเขียนบทคนเดิมของพี่ป่ะ พี่พี่เปิดโอกาสให้นักเขียนบทรุ่นใหม่เยอะไหมนี่ขออนุญาตยกยกตัวอย่างชื่อนะ อย่างนี้เป็นต้นฮะเพราะฉะนั้นโอกาสจริงๆนักเขียนบทเนี่ยเยอะไหมผมคิดว่ามีนักเขียนบทมือใหม่หน้าใหม่จำนวนมาก มีไอเดียดีๆแล้วก็อยากจะหาโอกาสในการลองฝีมือฮะโอกาสแบบนี้จึงเป็นโอกาสที่มาลองดูก่อนสิเราไม่ต้องไป promise ว่าหนังได้สร้างนะแต่เขียนออกมาแล้วมีคนวิเคราะห์วิจารณ์ให้ความเห็นเราเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะในในมุมมองของผม
ถ้าเกาหลีก็เห็นศักยภาพอะไรในนักเขียนไทยเขาถึงอยากจะมาลองร่วมงานหรือว่าอยากได้ไอเดียไอเดีย
ถ้าคุณไปดูประวัติดีๆเกาหลีเนี่ยมาถ่ายหนังในเมืองไทยเยอะมาก แล้วเขาชอบเมืองไทยมากแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ยังต่างกันก็คือว่ามุมมอง art ของประเทศไทยหรือว่าคอนเซ็ปต์เรื่องของประเทศไทยอาจยังไม่โดนใจเกาหลีตอนนี้เกาหลีไปถึงหนังสงครามขนาดใหญ่หนังที่ขึ้นอวกาศขนาดใหญ่หนัง disaster ขนาดใหญ่ประเทศไทยยังไม่มีเนาะ action crime เรื่องการหักหลังหักมุมเนี่ยไปไกลมากละดราม่าของของเขาก็ดีแต่ว่าผมคิดว่าหนังไทยอาจจะมีความโดดเด่นทางด้านหนังเป็นพวกหนัง horror หนังผีอย่างนี้มั้งอันนี้ก็ก็คิดว่าทำไมเขาเขาจึงคุยกับผมหลายครั้งว่าอยากจะมาร่วมงานกับทีมงานของไทยอันนี้ก็เป็นโอกาสแรกที่จะได้เห็นกันนะ
จะมีเกณฑ์การคัดเลือกยังไงบ้างคะให้คนที่เข้ามาร่วมโครงการ
ในในในส่วนแรกเนี่ยเนื่องจากว่าเอาเป็นไอเดียก่อนเราก็จะใช้ทีมงานกรรมการชุดของไทยอันนี้ผมต้องเรียนก่อนว่าทำไมเป็นชุดของไทยก็คือมีตัวแทนจากสมาพันธ์หรือว่าสมาคมผู้เขียนบทต่างๆตัวแทนจากสมาคมนักผู้กำกับการแสดงรวมไปถึงกับโรงเรียนนักศึกษาและผู้ชนะรางวัลในเด็กรุ่นใหม่ซึ่งผมคิดว่าจะใช้ทีมงานที่มีความหลากหลายและมีความเข้าใจในเรื่องบทเนี่ยประมาณเกือบสิบคนแล้วมาอ่าน เอกสารหนึ่งหน้าทุกคนนี่คือชุดแรกของกรรมการในการอ่านเพื่อที่จะบอกว่าไม่มี bias เพราะว่าคุณมีความหลากหลายไงผมชอบคนนี้อาจจะไม่ชอบเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งเนี่ยจะเลือกออกมาแล้วเราทำ scoring ที่เป็นว่าคะแนนได้มากเพราะเราจะไม่มี bias กับใครเลยเราจะไม่รู้จักใครเลยเราจะเลือกหนึ่งร้อยยี่สิบเรื่องที่ถูกเลือกมากที่สุดเข้ามาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะต้องวัดฝีมือละเพราะว่าอันแรกเนี่ยให้แค่ไอเดียหน้าแรก แต่คราวนี้คุณจะต้องทำ สามถึงห้า หน้า เป็นตาม requirement ของเกาหลี กติกาคืออะไรฮะเมื่อกี้ครับ มีความแข็งแกร่ง มีความ commercial มีความแก้ไข conflict มีการสร้างความขัดแย้ง มีประเด็นต่างๆ ตาม หก ข้อที่ทางเกาหลีเขียน เขาจะอ่านจากตรงนี้ เอกสารทั้งหมดของทุกคนที่ ห้า หน้าจะถูกแปลเป็นภาษาเกาหลี และให้เขาอ่าน โดยมีเวลาในการอ่าน เขาเตรียมทีมเขียนบทกับโปรดิวเซอร์เข้ามาแบ่งกันอ่านหรือว่าประชุมกันเพื่อที่จะคัดเลือกของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
ในส่วนระยะเวลาของการดำเนินโครงการ
โครงการนี้มีระยะทั้งหมดประมาณ หก เดือนฮะ ตอนนี้เราใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็จะใช้เวลาจากนี้ไปประมาณ ห้า เดือน ในการทั้งคัดเลือกในการทำ Master Class ในการเจรจาและในการทำ Incubation จนมาถึง Final Pitch Final Pitch จะกลับมาทำที่กรุงเทพโดยเชิญเอาผู้ประกอบการทั้งเกาหลี แล้วก็นักลงทุนจากทั่ว เอาเป็นว่าในด้านเอเชียดีกว่านะครับ รวมทั้งค่ายภาพยนตร์หรือค่าย โอ ที ที Series ด้วยครับ
เราคาดหวังหรือว่ามองเห็นยังไงบ้างสำหรับผลลัพธ์ของการทำโครงการนี้ค่ะที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ผมคิดว่าเราจะได้ Final Pitch ที่โดดเด่น โดดเด่นในที่นี้แปลว่าโดดเด่นที่ผ่านมุมมองของคนที่เคยทำหนังประสบความเป็นพันๆล้าน แล้วเขาเอาเวลามาให้เรา มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่เคยคิดในมุมแปลกๆ มันก็จะมีความแตกต่าง แล้วเราบอกว่าโจทย์ของเราคือสากลขึ้น คราวนี้มาลองดูว่าโปรเจกต์ที่ผ่านเข้ามาใน Final Pitch เนี่ย มันมีความสมมติทำผีนี่แหละ แต่ผียังไงมันโดดเด่นขึ้นมาล่ะ อย่างนี้เป็นต้นผมคิดว่าความคาดหวังของเราเนี่ย โครงการที่ผ่านเข้ามาในรอบสุดท้ายท้ายเนี่ย จะมีความแตกต่างในความลึกของมิติในการเล่าเรื่องมากขึ้นแน่ๆครับ
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่ามีโครงการนี้จะช่วยยกระดับนักเขียนดีเด่นไทยด้วย
เมื่อมารวมกันเป็นหมู่มากนะ ทุกคนแข่งขันกัน ผมคิดว่าเขาต้องทำบางอย่างนะ โดยเฉพาะ หนึ่งร้อยยี่สิบ โครงการที่ผ่านเข้ามาแล้วเขียน ห้า หน้าเนี่ย ผมคิดว่าเขาต้องใช้เวลาพอสมควรทีเดียว ซึ่งเราให้เวลา เห็นไหมฮะเวลาไทม์ไลน์เนี่ย มันไม่ใช่ตอนตอนครั้งแรกเนี่ยผมคิดว่า fresh idea มันมาเอาวันเดียวจบเลย แต่หลังจาก fresh idea ผ่านมา หนึ่งร้อยยี่สิบ มา มาเป็นเขียน ห้า หน้าแล้วเนี่ย จะต้องใช้เวลาในการทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะกำหนดไม่เกิน สอง อาทิตย์หรือ สี่ อาทิตย์ประมาณนี้ เพื่อให้คนไทยทุกคนเอามันสมองมาคั้นในเกณฑ์ต่างๆ ให้เพื่อหกผ่านหกเกณฑ์ของเขา ถามว่าด้วยความคิดแบบนี้ในการแข่งขันเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มาก แล้วก็น่าจะมีการแข่งขันและน่าจะมีการพัฒนาให้มันมีความเป็นสากลมากขึ้นครับ
มีมีข้อกำหนดไหมครับในการอ่าในการเข้าประกวดในครั้งนี้ว่าเราสามารถใช้อุปกรณ์ เอ ไอ ในการช่วยทำบทอะไรได้ด้วยหรือไม่อย่างไรฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยมีคนมองเป็นสองทางนะ อันนี้ส่วนตัวผมแล้วกัน
ครับ
เราบอกว่าห้าม เอ ไอ ได้ไหมห้ามไม่ได้ ผมไม่รู้ เพราะฉะนั้นอยากจะโชว์ก็โชว์มาเลยแล้วกัน
หมายถึงใน final จริงๆเลยเนี่ยในส่วนห้าคนสิบคนสุดท้ายเนี่ยหมายถึงต้อง on stage ในนักเขียนให้เห็นกันเลยไหมหรือว่าต้องกลับไปทำบ้าน
อ๋อไม่ไม่ฮะ เพราะการเขียนบทเนี่ยบางทีบางคนต้องไปอยู่ในชายหาดบางคนต้องไปเก็บส่วนตัวเนอะอันนี้ผมว่าฟรีสไตล์เอาเป็นว่าคุณจะใช้เทคนิคไหนก็ได้แล้วผ่านเข้ามาแล้วเนี่ยเราชอบคุณดีกว่า นะแล้วก็ไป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 วัดกันตรงนั้น แล้วก็ไปไป mentor กัน
ครับ
ไปคุยไปฟังคำวิเคราะห์วิจารณ์เราดีกว่า
หมายถึงปลายทางคือการลงทุนของผู้ชนะใช่ไหมฮะ
เราจับให้เจอนักลงทุน
ครับ
จะลงทุนได้ไม่ได้ก็ต้องไปว่ากันอีก เห็นไหมฮะเราเราถึงเอานักลงทุนในเอเชียมานะครับ ลองดูเพราะทุกคนเนี่ยเวลาเราเชิญมา แล้วก็เชิญตัวแทนกสทชมาต้องนั่งฟังโครงการทั้งหมดที่ผ่านในการ pitch เข้ามา คุณจะหนีไปไหนไม่ได้ เราดูแลคุณอย่างนี้ครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะถามน้อยเนอะไม่มีใครสงสัยเรื่อง Final Draft ฮะ โปรแกรม Final Draft ก็เหมือนกับ Microsoft ฮะ ในสำหรับนักเขียนเนี่ยไม่มี Final Draft ไม่ได้ ใน Final Draft เนี่ย ก็คือคนไทยอาจจะใช้น้อย แต่ถ้าคุณจะทำระดับสากลคุณต้องใช้ฮะ ในการนี้เนี่ยกสทชจะจัดให้พิเศษก็คือว่าผู้ที่ผ่านบท หกสิบ เลือกเข้ามาเนี่ยได้ subscription หนึ่ง ปีฟรีใน Final Draft ครับ ซึ่งคุณอาจจะไปพัฒนาแล้วเราจะสอนให้คุณใช้งาน แล้วคุณก็ไปพัฒนาเอามาเอามาปรับดูได้ครับ เพราะฉะนั้นเราจะพยายาม เสิร์ฟ fundamental ทั้งหมด เอ๊ะในในโลกเขาใช้แบบนี้คุณก็ใช้แบบนี้แล้วกัน นะฮะ
และในส่วนของลิขสิทธิ์งานเขียนล่ะคะเป็นเป็นของเจ้าของ
ลิขสิทธิ์เป็นของเจ้าของเองเลยฮะ สมาคมไม่มีส่วนใด ๆ ทั้งสิ้นรวมทั้งกสทชนะครับผู้ที่เข้าอบรมฮะมีอีกเรื่องหนึ่งที่รู้ เราอาจจะไม่มีการขโมยไอเดียฮะ เราไม่ได้เอาลิขสิทธิ์ยังเป็นของผู้เขียน แล้วแต่ที่ลงทะเบียนเข้ามานะครับ
ฝากโครงการค่ะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถไปติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ในในวันนี้ฮะตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปเนี่ยเราเปิดให้ลงทะเบียนฮะลงทะเบียนบน Google Form กรอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆฮะเพื่อที่จะยืนยันตัวตนว่าคุณอยู่ในโครงการเรามาแน่ แล้วก็ให้เราติดต่อคุณกลับไปได้ เนื่องจากว่าในขั้นตอนของโครงการเนี่ยจะต้องมีการนัด กับทางเกาหลีทางนู้นตรงนี้เนี่ยก็จะมีการส่งข้อมูลข้อความไปนะครับ แต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นแล้วก็จะมี คิว อาร์ code ครับที่จะส่งให้จะมีจะมี จะมี wording ของของโครงการนี้ครับ